ครับผมกลับมาพบกับลุงพีอีกครั้งแล้วนะฮะพอดีหลุดนิดนึงนิดหน่อยไม่ใช่
ผมก็ Newkung นะครับผม
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นครับคุณผมยังไม่ได้เปิดตัวคุณเลยคุณใจเย็นดี โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญคนใหม่นะฮะในช anel ของเรานั่นเองคือคุณ Newkung นั่นเองครับเย่เย่เย่ เย่
Yeah, yeah. Fuck yeah.
ครับ ตอนนี้ผมไม่ได้รอคุณ Newkung ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาด้วยกัน ผมอยู่นี่แล้วตัดมาที่ค่ายทหารที่2เลยครับพอดีเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามาเลยตัดคลิปไป ครับผม ตอนนี้คุณนิวอยู่ไหนครับ
โอ้ยโอ้ยบ้านบ้านบ้านโอ้ยโอ้ย
อ้าวคุณใจเย็น
มันแทะมันแทะมันแทะซะหมดเลย
ใจเย็นครับคุณใจเย็นคุณใจเย็น
<coughs> work life กับพัง
มีอะไรบ้างหนอ
อ่า
คุณ
โอ้
ครับ สวัสดีครับพี่ครับอุ้ยไม่โดน
ผมว่าผมจะขับไปหาเพื่อนผมสักทีหนึ่ง
จำน้องชายคนนี้ได้กา
ค่ายทหารสองผมก็ลืมไปแล้วด้วยเออเอาสิ
ใช่ เออ
<coughs>
ไม่ได้เล่นนานขนาดไหนอ่ะเอาสิ วันนี้เรามาแคสเนื่องจากว่าไม่มีอะไรทำ
ซ้ายขวาวะ
ไม่มีอะไรทำเลยนะ
ขวา ขวาดีขวาดีสำหรับผู้ชายครับ
ไม่มีอะไรอุ้ยอุ้ยปีศาจกัดไหมเราลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
ไม่ต้องมาแควแควแคว
ไม่
ไม่ได้ปวดแควชนแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
ไม่ต้องมากัดกันนะได้ทุกคนลูกได้ทุกคนลายเซ็นได้ทุกคนลูก มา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 ไหนจ้าใครเป็นคนแรก ใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดี
อุ้ยอุ้ยตกตกตก
ครับ ใครอยู่ไหม
โอ้โห รถเอียงรถเอียง
สวัสดีครับ
จะดิฟจะดิฟ
โอเคครับผมไม่มีใครตอบแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะฮะตามสไตล์ของเรา รับปรับไปเฮเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่าตอนที่ผมเข้ามาค่ายเนี่ยนี่ผมแต่งชุดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมอันนี้ดู ไหนนะนี่ไง นี่เห็นชุดเกราะเอาเสื้อหลุดเลย เห็นชุดเกราะไหม ผมไปหาชุดเกราะสีดำมา ไม่ไงเป็นนินจาครบชุดแล้ว
เออเพื่อนผมอยู่ดีๆก็เป็นนินจาซะแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหคุณมี
แย่
คนบ้ามา อย่ามาทุบไม่ใช่อย่ามายุ่งกับผม เฮ้ยอะไรอะอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้การขับรถยากลำบากใครก็ไม่รู้เอารถสีชมพูมาจอด
เสียงพูไหนครับคุณ
ชมพูแป๊ดเลยอะสองคัน
แปรดเลยอะครับแปรดเฮ้ยผมติด คุณผู้ชมมาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง มีคำถามครับผมคือ พอดีคุณนิวมาพอดีเลยถามเลย คือว่า ถ้าเนื่องในวันแม่เนี่ย คุณจะขอพรได้3ข้อคุณจะขออะไร อ้าวคุณนิวครับคิดหน่อย
ขอพรได้สามข้อ
ถ้าเนื่องในวันแม่เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย คุณขอพรได้3ข้อคุณจะขออะไรผมขอไปแล้วข้อหนึ่งแต่เหลืออีก2ข้อ ตาคุณแล้วล่ะคุณต้องขอบ้างละเพราะคุณเป็นแขกรับเชิญผม
อ๋อ ขออย่างนี้เลย
ตึงตึง ตึงตึง
ขอ ขอรถยนต์สักคันหนึ่ง
ขอ อย่ายอมแพ้
ไม่ใช่ละ ขอรถยนต์สักคันหนึ่ง
อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้ ผมติดคุณผู้ชมไว้หลายอย่างมากเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เพิ่งจะบอกไป อะไรนะ
ขอรถยนต์สักคันหนึ่ง รถยนต์ที่เป็นสปอร์ตหน่อยนะ
ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง
เราเพิ่งรู้ว่าเมื่อกด spacebar เบรกมือมันก็จะยกขึ้นและไม่ก็เบรกทันที
อ้าวกด spacebar ได้ด้วยเหรอ
ได้ แล้วรถมันก็จะไม่ไปไหนเลย
อ้าวไม่รู้ จริงเหรอ
ปล่อย spacebar ปุ๊บรถไปอ้อไงล่ะครับ เราเพิ่งค้นพบฟังก์ชันใหม่
ฟังก์ชันยังไงอ่ะผมไม่รู้อะทำไง
พอดีว่าเผลอไปโดน spacebar พอดีแล้วรถมันช้าลงก็เลยรู้
อ๋อเหมือนเบรกใช่ไหม
นั่นแหละ มันเหมือน
นั่นแหละ นี่แหละ
เอาฟังก์ชัน
นี่แหละ
ในเกมรถ
คือ
ทั่วไปมา
ความเสียใจ ความเสียใจมันเป็นอย่างนี้ จำสมัยนะลูกนะ
โอ้โอ
คือ
ผมว่าผมเอามาผิดคันแล้วแหละ
ว่า เย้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 โอ้
น้ำมันน้อยเกิน
โอ้สบายเฮ้ เฮ้โอ้โอ้โอ้ ถ้าวันนี้แปลกใจที่ผมร้องเพลงก็ไม่เป็นไรนะผมพูดไปแล้วเมื่อต้นชั่วโมงที่แล้วเอ้ยเมื่อต้นครึ่งชั่วโมงเอ้ยเมื่อต้น10ชั่วโมงที่แล้วเอ้ย10นาทีที่แล้ว
โอ้
ได้บอกแล้วว่าผมเป็นอะไรนะฮะผมคือผม
เออ คนนี้ เวลาขับรถอะขับรถในโลกจริงๆนะ เชื่อได้ เปลี่ยนแบตทุก3 เดือน
เผื่อว่าเธอ
ทุกเดือนด้วย
ยังไม่รู้
ไฟรถไฟหน้ารถก็ไม่ปิดโธ่
เธอยังไม่เข้าใจใครครับไฟฟ้าอันรถไม่ปิด
คุณนั่นแหละ
ผมเหรอ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เปิดหลาเลยเมื่อกี้ อยู่ข้างหน้าค่าย
ผม อนุรักษ์ความเป็นไทย เกี่ยวไหมวะ
มันไม่เกี่ยวกันเลย ความเป็นไทยยังไงวะ เปิดไฟหน้ารถ
ตายละ ตายละ
อ๋อ เปิดไฟใส่หมวกเหรออู้
ไอ้มันอนุรักษ์ความเป็นอิตาลีปีปีปุ๊บปุ๊บปีปี อ้าว
เออ อิตาลีมันเกี่ยวอะไรกัน
คุณครับ คุณลืมของแล้วฮะ
ลืมของอะไรอ่ะ
ไม่ผมพูดกับซอมบี้ผมพูดกับซอมบี้เพื่อนฉัน นี่แหละคืออู้ อยู่ในทุ่งสวรรณาครับวิ่งกระโดด วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้ skill อะไรผมหายไปหมดอ่ะ
คุณตายอ่ะคุณอ่อนอ่ะ
ตอนนั้น skill เกือบจะเยอะแล้ว
มีเกือบจะเยอะแล้วนะฮะ
แหม
เกือบจะเยอะแล้ว
เฮ้ย magazine อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะคุณ
มันเป็น magazine อะไรอะ Extermin Magazine อะ
เอ็กซ์มิธ เหรอครับ
ไม่รู้ว่า magazine ใหม่เหรอ
ไม่รู้ไหนอ่ะคุณเก็บมาดิ
โอ้โห
เดี๋ยวเจอผม
มีช่องให้เก็บไหมเนี่ย
ก็รู้
มี
Mission
เฮ้ย เราเจอบองจู
complete
เราเจอบองจู เราต้องใช้กาสไน
เผื่อไว้จะ
เติมแม่งเลย
ปึ๊บเออ อีซิอ่าอีอามัวแล้วผมอะ คุณผมง่วงแล้วเนี่ย
อ้าว อ้าว เชี่ย เอาไงดี เอาไม่ใช่ละ เชียด
ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย
เชียด อยู่นี่ อยู่โพส today ไม่ใช่ละ
โพสที่มันอยู่ใน Facebook อะฮะ
ไม่ใช่ละ อันนั้นโพสหน้าเพจ
อ๋อ โพสไหน
แล้วใครมาทำรถไหม้อยู่ตรงเนี้ย
ไหนอะ อ้าวผมเจอคุณแล้ว โอ้ยไม่ได้แล้วคุณจะกระโดดไปไหน
เออ
ไหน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 
รถมันช่างไหม้ได้เนาะ
ผมตรวจสอบก่อน นี่เลยไหนคุณอยู่ไหนแล้วดิ โอ้โห ความพยายามมันสูงมาก เฮ้ยทับ
<laughs>
รอดเว้ยรอดเว้ย
เฮ้ย
รอดเว้ย
รถแม่งลอย
รอดเว้ยรอด
รถมันลอย
เนี่ยแหละคุณรถมันลอยเป็นที่มาของบัวลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาย่อ
เนี่ย บัวมันทำอย่างนี้เหมือนกันมันเลยลอยได้
ว้า
คุณน้ำมัน
คานคานคาน
คุณน้ำมันคุณน่ะผมเติมให้แล้วหนึ่งอันเนี่ย
คานคานงอ
นัวเนอร์อะไรล่ะคุณไปเร็ว
<laughs> นี่มันทหารราบชัดๆอ้อ
ลาบอะไร
ไงล่ะ
ลาบสูงหรือลาบต่ำหรือลาบแบบอร่อยอร่อย
ลาบน้ำตกก็ดูไม่ใช่ละ
เร็ว เร็วเอ้ยเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปวางไว้ข้างบนก่อน ลืมได้ยังไงนะฮะ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเก็บไปวางที่บ้านคุณเร็วไปเร็วเราต้องไป airport กัน airport เฮ้ยมันมาแล้ว
แย่เลย อัดไปเจออะไรขึ้นมาหน้าจอก็ขอโทษด้วย
<laughs> ขอโทษนะครับพอดีขอตอบรายนิดนึงนะฮะ
มีคนเพิ่มสายเข้ามานิดหน่อย ไปต่อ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 
ใครครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวตามทัน เพราะเดี๋ยวคุณก็หลงทาง
ไม่หลงหรือเปล่า
เฮ้ยแล้ว ออกหน้าจอนี่ผมทำไมเนี่ยเอ้ยตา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 ยโทษนะครับพอดีมีคุณเจนที่เคย เล่าให้ฟังเขา ครอรอมา ครอ
ซ้าย
แขกรับเชิญ แขกรับเชิญใหม่
ขวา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 อ้าวชนต้นไม้ไม่ต้องชนอ่ะ
เจน
ก็มาดิ
รู้เดี๋ยวคุณก็หลง
เฮ้ยขวาซ้ายวะ ซ้ายซ้ายซ้ายไม่หลงไม่หลงเออ หรือเปล่าวะ ใช่ปะวะอ่ะถ
โทษนะคูรับหลุดอีกแล้วไอ้นิวทับ
ก อะไรทำ
โอ้โหตายแล้วผมอัดคลิปมา3
อะไร
อันแล้วเนี่ย
ทำอะไรครับ
ก็คุณมาคอสกายอ่ะแฟนคุณน่ะ
อ้าวหลุดอะไรอะถามจริง
มันหลุดเลยที่อัดไว้มันหลุดหมดเลยผมเลยต้องตัดใหม่ต้องสวัสดีคุณผู้ชมใหม่สวัสดีทีครับ มาพบกับผมนะครับในลุงพี่เช่นเคยนะฮะเช่นเคยอีกแล้ว นั่นน่ะไอสีชมพู
โบย อ่าฮ่าวิ่งแม่งเลย
อ๋อ โอเยโอเยออะไรก็ไม่รู้
ซ้ายดิเออโอ้เย่ เราต้องไม่ลืมจีโอ้เย่เฮ้ยนั่นมันพี่เบแล้ว
โยบ้าแล้ว
<coughs> ว้าว
อยู่การขับรถผมแบบไม่มองจอนี่ก็ยังใช้ได้อยู่ โอ้ยไม่นะ เฮ้ยน้ำมันเฮ้ยน้ำมันชาวบ้านผมไม่เอาไม่เอาเฮ้ยคุณ
อะไรอะไร
นิว
อะไรอะไร
อยู่ไหนเนี่ยรถผมควันขึ้นเนี่ย
อ้าว จะถึง airport อยู่แล้วมั้ง มั้ง มั้งนะ
ใครอะคุณอะเหรอ
มั้งด้วยนะ อันนี้ก็
คุณอะเหรอ กอด
อ่าฮะ
ใช่เปล่า
เฮ้ย ผิดทาง ต้องทางโน้น
นี่ผมมาโผล่
อ๋อ อ๋อ
งัว งัวอะไรวะ ไหนแล้วผมว่าโผล่ไหนวะเนี่ยอ้าวตายตาย พังแน่รถผม
ชนไปสิ ตายเรียบ
โอ้ย องบังคับขับ
ชน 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 ชน
คุณนิวคุณอยู่ไหน
เอ้ย นี่มันสนามกอล์ฟดีกว่ากูว่าผิดอ๋อ
อะไร
หลงจริงด้วยโอ้ย
อะไรผมบอกแล้วยังไงคุณก็ต้องหลง
ลืมไปฝั่งนี้สนามกอล์ฟ แล้วควันขึ้นแย่เลย
โสน่าหน้า ไอ้โสน่าหน้า ผมบอกแล้วไงคุณก็ต้องหลงคุณไม่ไอ้นี่อยู่แล้วโอ้ยผมมาแบบ ชิวๆเลย สบายสบายเอ้ยนะทีเดียว
ทั้งควันขึ้นทั้งน้ำมันจะหมด เวรเลย
คุณเร็วผมรอให้คุณมาซ่อมรถให้ผมอยู่เนี่ย เฮ้ยนั่นไง โอ้โหหลบอยู่ในป่า
อยู่ไหนวะ
เจอ ผมเข้าไปก็หรูเลย
อยู่ไหนวะ
ไหนอะคุณอยู่ไหนอะ คุณมาไหนวะไหนวะเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหนคุณน่ะอยู่ไหนเนี่ย นะผมยังไม่เห็นคุณมาเลยเนี่ยคุณอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยควันเต็มหน้ารถ
เออ
โอ้ยโอ้ย
มาผมเข้าไปก่อนแล้วกันนะ
แย่เลย ลืมดูน้ำมันน้ำมันหมดเลย ดีนะติดถังน้ำมันมา
สมน้ำหน้า นี่นะข้อหาไม่รอกัน
ดีนะติดถังน้ำมันมาแล้วมีถังน้ำมัน ผมมีถังน้ำมัน
ดี
นี่อ่ะ
คุณผมจะอุ้ยโอ้ปืนเฮ้ยโอ้โหแม็กคิด
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไว้ก่อนพ่อสอนไว้เอาเฮ้ยเก็บไม่ได้สวย วิ่งฝ่าดงตีนมาเต็มๆเลยเออเออ ไม่อย่าทำฉันอย่าทำคอยอย่าที่ทำคอยอันนี้
อ้าวชิต
ไปแล้ว ไหนเอาเม็ดคิดมา ชวบชวบ
วายรถใครควันขึ้น
คุณผมเจอที่ดามขาทั้งสองอันเลย ใครมาแห่ๆอยู่ข้างหลัง ว้าว
รถใครเขาควันขึ้นวะ
เวิร์ไหนคุณมาซ่อมรถให้ผมก่อน
ว้าว แย่เลย
อุ้ย ฮ่า ฮ่า
ข้าวข้าวข้าวไม่กินไม่กินกูไม่กิน
ฮ่า
ยังไม่กินข้าว อะไรแม่
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
ตึงตึง
ฮ่า ฮ่า
มา
ไม่เป็นไร
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆรอทีเดียวเหมือนเดิมครับ เราจะทำช็อตเดิมเหมือนเดิมล่อทีเดียว มันคือการล่อทีเดียวนะครับ
ถ้าเงียบๆไปก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมไปตอบไลน์ครับผม ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ย
คุณสนใจผมนิดนึงดิ
โทษที แฮ่ๆอะไรล่ะ
โอ้ย
นี่ดึงมาเรื่อยๆเราจะดึงไปเรื่อยๆอุ้ย work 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 light อุ้ยเก็บไม่ได้อุ้ยเก็บไม่ได้
โอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่มีใครได้เลย
อุ้ย สาม นี่นะเราเคลียร์ทีเดียวเราชอบเคลียร์ทีเดียว
อยู่ ทางนี
ทีเดียวทีเดีย้ว
ได
ทีเดี้ยว
เลย
ทีเดียว ทีเดียว
ฉันเลยต้องเอ่ยปาก
ทีเดียว
บอกรักเธอ
ทีเดียว ทีเดียวเอ้ยเกือบแล้วเอ้ยทีเดียว
รักเธอมานาน
ทีเดียว
นานนานไม่ไหวแล้วเว้ยไปดีกว่า
เราต้องเคลียร์ทีเดียว
วู้ฮู้
ต้องเคลียร์ทีเดียว ตุงตุงตุงอ้าวเชี่ยเก็บไม่ได้ชิดแล้วไง
คุณจัดการเลยนะ
ทำไมเก็บไปด้วยอยู่ นี่เราขอกินอ้อรู้แล้วของไม่จำเป็นแล้วต้องเปิดเทคในนี้แล้ว แย่ ไฟเดอะโฮ
อะไรอ่ะคุณทำอะไรอยู่เนี่ย
ไฟเดอะโฮ โฮ โฮ โฮโฮโฮ อ้าวเชี่ยดับเฉย แห้วแห้วแห้วแห้อีกแล้ว มันแห้อีกแล้วแห้จากไหน
คุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ยซอมบี้แม่งอยู่ไหนวะ ทำไมมันแห่ได้ นี่ไง อะไรไม่จำเป็นโน้นแนวยาวเหลือเกิน อ๋ออันนี้
อืม
work light อยู่นั่น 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 อยู่ไหนเนี่ยคุณพี
คุณน่ะอยู่ไหน
คุณลุงพีคุณหายไปเฉย ขึ้นไปทำไม
เอ้า เอ้ยเราก็นึกว่าไม่เห็นอู้ย
แห่มาดิแห่มาสิแห่มาสิจ้ะแห่มาสิแห่มาสิเก็บมึงทีเดียว
อุ้ยเหี้ยตกใจ ทำไมกูนั่งอยู่อ้อตายตาย
เก็บทีเดียว เก็บมันทีเดียว มันคือกล่องอะไร กล่องพัสดุ
คุณไปเถอะไป
แป๊บนึง skill เราต้องดู skill ด้วย ว่ามันสามารถ up ได้ไหม up ได้ไหมเว ไม่น่าได้ อ๋อได้อยู่อันนึงแต่ยังไม่เอาเพราะไม่น่าจำเป็น เราก็เดินต่อไป
ปะปะปะเยเฮ
จะเอาไปแต่ขอบฟ้า
อ่าฮะฮะ
แต่เหมือนว่าพระอาทิตย์จะตกแล้ว มันก็จะตกจริงๆไง
จะเอาไปแตะขอบ เฮ้ยคุณนิว ซ่อมรถให้ผมด้วย
ซ่อมรถ ไปซ่อมรถเราจะไปซ่อมรถให้เขานะครับ
เร็วๆคุณ
เหมือนเขาจะลำบากมากนะเนี่ยตอนเนี้ย ซ่อมรถ
เฮ้ยซ่อมคุณไม่ได้ทุบซ่อม
ซ่อมรถ ซ่อมรถ
ซ่อม
<laughs> เอา
ซ่อมครับคุณซ่อม
แล้ว
ทุบคุณนี่
ผมก็นึกว่าเครื่องมือซ่อมอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คุณซ่อมดีๆก่อนที่ผมจะตีหัวคุณ ขอบคุณมากครับเราไปเจอกันที่บ้าน
ผมก็นึกว่าเครื่องมือซ่อมมันสีดำๆดำเหลืองๆอะไรอย่างนี้
เราไปเจอที่บ้านครับผม
เครื่องมือซ่อมไม่ใช่เหรอผมก็หยิบถูกอันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันผิดแล้วอันนั้นมันค้อนปอนเลยนะคุณ ค้อนขนมปังอ่ะคุณรู้จักเปล่า
อร่อยไหมล่ะ
ไปเลยแหละ
คอนเค้กไม่ใช่เหรอคอนปอน
เฮ้ยค้อนขนมปังก็ได้คุณ
หัวแล้ว
คุณช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ขนมปังผมเป็นแผ่นอะ ขนมปังผมเป็นแผ่นนะผมกินเป็นแผ่นผมไม่กินเป็นปอน
คุณครับตอนนี้คุณอัดไปได้กี่วันนี้คุณอัดไปได้กี่นาทีแล้วครับคุณ
เออ แย่เลย
อัดได้กี่นาทีแล้วครับ
อ่านได้กี่นาทีแล้ว
ครับผม
เราก็ยังไม่รู้
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยว
18 นาทีครับ
จะตัดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าวันนี้ผมมีเวลาน้อยมากเลยยังไงก็ฝากผลงานของผมไว้ในแก้วตาแก้วใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับในขณะนี้ก็
โอ้ย
ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP
เขาจบคลิปของเขาแล้วแต่ผมยังไม่จบอุ้ย
หน้ากับเกม Unturned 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 แป๊บนึงนะครับ ขอหนึ่งตัวแล้วกัน โอเคครับผมแล้วก็กลับมาพบกับลุงเอ้ยกลับมาพบครับไม่ใช่กลับมาคบกลับมาพบกับ Lung P ได้ใหม่ครับใน EP หน้าสำหรับอุ้ยคุณมาได้ไงวะเนี่ย สำหรับวันนี้ สวัสดีขอรับผม
ไป เราก็อัดของเรานะ
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
นี่
โอเคตัดคลิปละ
เราก็ อัดของเราต่อเซ
หนึ่งสองสามสี่อ้าวทำไมมีตั้งสี่อันเลยวะเนี่ย
จะไปห่วงทำไม จะไปห่วงทำไม วางตรงไหมดูต้องดูเมาส์คุณน่าจะปรับช้าลงนั้นตอนนี้ แล้วก็วางไปสิอ้าว ชิดทำไมไม่วางหรือแหลกหรืออะไร
ก็ผมไม่ได้อยู่ในหน้าจอมันก็ต้องแหลกสิคุณ
อ๋อ นั่นไงผมว่าแล้ว ยาคีโมเอ้ยไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ยาคีโมไม่ใช่ผมว่าแล้วโอ้ ลองไปได้
อยากจะมีใคร คุณต้องไปหาผมว่า
หัวแตกไปวิ่งแล้
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ว
มันแน่เอ้ย
ของใครวะเนี่ย
ของคุณน่ะแหละห้องบ้านคุณเนาะ
เขาทำไมมันว่างวะปกติ ว่าเก็บ
เฮ้ย
นี่ไงเจอแล้ว ตอนนั้นว่า เราว่าเราจะทำมา
วางตรงไหน
พื้นไม้
อ๋อ
เราว่าเราจะทำพื้นไม้ใช่ไหม
ตรงนี้ได้ไหม
แล้วเราก็ลืมไปเลย ไม้เราก็ไอ้นั่น
ไม่คุณ เอางี้ดีกว่าคุณทำให้เด็กๆดูอ่ะ
พี่ชอเชฟพี่ชอเชฟมาทำไม ผมไม่ได้จ้างพี่ชอเชฟมาหน้ากล้องเลยนะ แหม
<laughs> เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
ไม่รู้
เอ้ยอ่ะ
ปล่อยไว้
คุณ เอ้ยสำลักเลย คุณทำไอ้นี่ยังเนี่ย งานรอดอ
โอ้ โห
ทำยัง
เราว่าเราจะไปขอเพื่อนลอก
เฮ้ยมันไม่ทันออกสามหน้าเลยนะ
ไม่ใช่ลอกอ่ะ ตืดตืดสีหลอกเอา คลิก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 
ซีล็อกได้อะ
ไม่รู้เลยแต่ลองซีหลอกเอาเขาดูออกอะครับเขาซีหลอกไม่ซีหลอก
เพราะว่าเขาก็คงดูออกอ่ะเอ้ยเอางี้ดีกว่าถ้าคุณซีล็อกแล้วให้ผมด้วยนะ
เดี๋ยว อะโช
ฉบับเดียวกันก็สามชุดไปก็โอเคอะ โอ้ยออกไม่ได้ เอ้ยปิดหน้าโถคุณโอ้ เอ้ยคุณเจนตื่นแล้วพระเจ้าพระเจ้า
ไม่ได้ตื่นแล้วอะไรอุ้ยทำไม work light อยู่ในบ้านทำไมมีไม่บอก
พี่
อะไรจ๊ะ
อยากดูหนัง
อยากดูหนังเหมือนกันครับผม
ไปดูวันเสาร์ไหม
แต่พอดีกระผมไม่มีตังค์ครับลุงพีคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทอง
ไม่ใช่ละอันนั้นมันคนละเพลงละ คนละเนื้อเลย
จบแล้วจบแล้ว
อะไรคือจบเหรอ
เอาเฮ้ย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 มันแท้อะไรอยู่อะ
ใครไหนแท้ใคร
นั่นไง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 ไม่เห็นเห้รอ
เอ ยอ ย่าทำอย่างนั้นอ่ะพังไปแล้ว
นั่นไง ดีนะมีเสริม
เชี่ย อุ้ยขอโทษครับหลุด
ดีนะมีเสริม
วางดีๆเออวาง
นี่ไง
ดีๆวางดีๆเปิดไฟต่อ <laughs> นี่ด่าก่อนไอ้โง่เออ
อ๋อนะมีเสริม
คุณจะตัดคลิปยังผมจะได้ปิดแล้วเนี่ย
เออ เราก็มาตั้ง work light ให้ครบ4ด้านหรือเปล่านั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนคุณตั้ง work life เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ
ไอ้พวกนี้ก็กินไม่ได้อยู่ดีนะ
คุณ
เนอะ
ตั้ง work life เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ
โอเคขอตั้ง work light กันหนึ่ง เมื่อก
นู่นไปตั้งฝั่งนู้นคุณไปตั้งฝั่งนู้น
ี้เห็นว่าน่าจะเก็บได้แป๊บหนึ่งสิ นี่ได้แล้วหนึ่งอันไปแล้ว
ผมเคลียร์ของออกตัวหมดเลยเนี่ยตอนนี้มีแค่ไม่กี่อย่างมีแต่ของกินนะครับผม
ตั้งไหนนะ
ตั้งนี้นี่ตั้งนี้ตั้งนี้คุณตั้งนี้เลย
ตั้งไหน
นี่ตรงนี้เลย นี่ นี่สิคุณมานี่มานี่
ไหนวะ ไหนแบ๊ ยังไม่เห็นตัวเลย
นี่อยู่นี่คุณไปไหนแล้ว เออตาย
อ๋อตั้งมุมนี่นะและ generator มันก็ drop ยาก เหลือเกิน
ไม่ generator มัน drop ยากก็รู้แต่ผมกะจะตั้งในบ้านตัวหนึ่งไงให้มันแบบ กระจายกระจายไปเลย แต่ผมว่ามันคงไม่เยอะหรอก ก็เดี๋ยว กว่าเราจะได้ cast แต่ละทีก็คงยาก ช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้ว
เป้ง นี่ไง
โอเคครับผม หมดยังเนี่ย
โอเคตั้งหมดแล้ว บ๊ายบาย
ครับ บายบายเลยนะฮะ จบคลิปไหมครับคุณ
เจอกัน ครั้งหน้า see you again bye.
See you again, see you again.